ช่วงไม่กี่วันมานี้มันจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่เป็นไวรัลจากต่างประเทศ ที่ดังมาจนถึงบ้านเรานะครับ เป็นคลิปที่ดูเผินๆแล้ว เหมือนคนกำลังจมน้ำ ยกมือขึ้นตะเกียกตะกายเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่จริงๆแล้ว อ้างว่าตัวในคลิปนี้มันคือจระเข้น้ำเค็ม ที่ถ่ายได้ในแม่น้ำบาริโต บนเกาะบอร์เนียว ประเทศอินโดนีเซีย ภาพที่ปรากฏนี้ทำให้ผู้คนในโซเชียล ตั้งทฤษฎีว่าจระเข้น้ำเค็มในแถบนี้อาจจะมีวิวัฒนาการ เรียนรู้ที่จะเลียนแบบท่าทางการจมน้ำของมนุษย์ เพื่อล่อเหยื่อให้ลงไปช่วย ก่อนที่มันจะจับกิน อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญด้านจระเข้จากออสเตรเลีย ได้ออกมาปฏิเสธทฤษฎีดังกล่าวว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้ แบรนดอน ไซโล นักวิจัยด้านความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และจระเข้จากมหาวิทยาลัยชาลส์ดาร์วิน ได้ให้ความเห็นว่าจระเข้ตัวนี้อาจจะมีเหยื่ออยู่ในป่า เขาเคยเห็นจระเข้น้ำเค็ม พวกมันจะหมุนตัวใต้น้ำ หงายท้องขึ้น และยกเท้าขึ้นมาเมื่อมีอาหารอยู่ในปาก หรือว่าจระเข้ตัวนี้อาจจะมีปัญหาทางระบบประสาทก็เป็นได้ หรือในอีกทาง สัตว์ตัวนี้มันอาจจะไม่ใช่จระเข้ด้วยซ้ำ เนื่องจากดูจากลักษณะของขาและนิ้วที่เรียวยาวกว่าสัดส่วนของจระเข้ ถ้าซูมดูดีๆแล้ว เราก็จะเห็นเล็บนิ้วเท้าครบทั้งห้านิ้ว ในขณะที่จระเข้จะมีเล็บนิ้วเท้าเพียงแค่สามนิ้วเท่านั้น ดังนั้นสัตว์ในคลิปนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ตัวเงินตัวทองที่มีอาศัยอยู่ทั่วไปในแถบนั้น ทางด้านเกรแฮม เว็บ นักสัตวศาสตร์และนักวิจัยจระเข้ระดับโลก กล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเพียงแค่ความคิดสร้างสรรค์ในการเขียนข่าว ซึ่งไม่ได้อยู่บนข้อเท็จจริงแต่อย่างใด และมองว่าสัตว์ตัวนี้อาจมีอาการทางระบบประสาท หรือว่าหางของมันอาจติดอะไรอยู่ และทำให้มันว่ายน้ำแบบปกติไม่ได้ ผู้เชี่ยวชาญต่างยืนยันว่าจระเข้นั้นฉลาดกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดก็จริง แต่พวกมันไม่มีทางเรียนรู้ และจะแกล้งทำเหมือนคนจมน้ำเพื่อล่อเหยื่อแน่นอน มาดูพฤติกรรมแปลกๆของจระเข้ที่ใกล้เคียงกันครับ นี่คือพฤติกรรมของจระเข้น้ำเค็มที่จะยื่นแขนออกมาข้างหน้าขณะที่มันว่ายน้ำ นี่เป็นพฤติกรรมการจับปลาแบบหนึ่งของจระเข้น้ำเค็ม โดยจระเข้จะแสดงท่าทางแปลกๆ ด้วยการยืดขาหน้าและขาหลังออก ชี้ปลายเท้าขึ้นเหนือน้ำและอ้าปากเล็กน้อย พวกมันจะลอยไปมาอย่างสงบ โดยใช้หางในการเคลื่อนไหวและบังคับทิศทาง โดยผิวหนังของจระเข้จะมีเซ็นเซอร์ วัดความสั่นสะเทือนหลายพันตัวกระจายอยู่ทั่วร่างกาย หากปลาที่อยู่ใกล้ผิวน้ำว่ายเข้าใกล้หัวจระเข้ แรงกระเพื่อมที่มาจากการว่ายน้ำของปลาจะปล่อยเซ็นเซอร์วัดความดันไปตามขากรรไกร คอ และแขน และจระเข้จะเงยหัวไปทางด้านข้างอย่างรวดเร็ว เพื่อคว้าปลาขึ้นมา ปลาส่วนใหญ่ที่จระเข้จับได้ในตำแหน่งนี้จะมีขนาดค่อนข้างเล็ก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็ถือเป็นอาหารว่างที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เราจะสามารถพบเห็นจระเข้ที่ทำพฤติกรรมแบบนี้ได้เฉพาะในช่วงที่น้ำขึ้นสูงเท่านั้น เพื่อพยายามจับปลาให้ได้มากที่สุด โดยพฤติกรรมกางขาเพื่อจับปลานี้ นอกจากในจระเข้น้ำเค็มแล้ว ก็ยังเคยพบเห็นในจระเข้สายพันธุ์อื่นมาก่อน โดยมีการพบเห็นครั้งแรกในจระเข้เคแมนแว่นในอเมริกาใต้ และจระเข้อินเดียในศรีลังกา ถึงแม้จะไม่ใช่พฤติกรรมที่จระเข้ใช้จับปลาแบบปกติ และอาจจะดูแปลกสักหน่อย แต่ก็เป็นหนึ่งในหลายวิธีที่จระเข้สามารถใช้ล่าเหยื่อเมื่อมันมีโอกาส